กฎสองข้อสำหรับคนที่อยากมีผิวคอที่เนียนเรียบค่ะ หนึ่งก็คือห้ามขี้เกียจ สองก็คือห้ามขี้เหนียวค่ะ ขี้เหนียวครีมค่ะ ตักน้อยเกินไปไม่พอนะคะ ต้องตักประมาณนี้ค่ะ ใครที่ผสมกับสาหร่ายแดง astaxanthin นะคะ แบ่งเท่าๆกันค่ะ แล้วก็ warm ครีมค่ะ เปลี่ยนสีครีมจากสีแดงและสีส้มให้เป็นสีใสๆนะ แล้วทาลงไปบนผิวคอของเราค่ะ นวดยกกระชับผิวคอของเราก่อนนอนแบบนี้เลยนะ จะทำให้ผิวคอของเราค่อยๆ ชุ่มชื้น ค่อยๆ เนียนเรียบ ค่อยๆ ตึงขึ้นนะคะทำได้ทุกวันเลย เซตหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณ สาม เดือนค่ะ ส้มแดง สาม สายพันธุ์นะ เพทูเลทัมค่ะ เหมือนเป็นฟิล์มห่อหุ้มผิวคอของเราไว้ ตัวนี้ก็จะดูแลในเรื่องของความชุ่มชื้นริ้วรอยค่ะ ความตื้นเขินของร่องลึกต่างๆเนาะสาหร่ายแดง astaxanthin คอลลาเจนจากปลาไฮยาลูรอนและ shea butter นะเหลือๆทามือนะคะ นวดยกกระชับขึ้นไปได้ทุกวันเลย แล้วก็นวดเสร็จแล้วอย่าลืม drain น้ำเหลืองนะคะ แค่นี้เลยค่ะ เพื่อผิวคอที่เนียนเรียบ กดสั่งซื้อในตะกร้าร้านค้าโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ส่วนลดเยอะมากค่ะ